ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะ พี่ๆเนี่ยคงเดากันไม่ยากเลยว่าแจมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ซึ่งเห็นได้จาก 2 คันนี้นะคะ ที่อยู่ข้างหลังนี้เลย ก็คือเจ้า Tesla ทั้ง 2 คันนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยแจมจะมาทำข้อเปรียบเทียบระหว่าง Tesla Model 3 แต่ละรุ่นนะคะ ว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะคะ ซึ่ง Tesla Model 3 เนี่ยมีด้วยกันถึง 3 รุ่น ก็คือรุ่น Standard นะคะ ก็คือคันนี้เลย ซึ่งเป็นคันของลูกค้านะคะ แล้วก็รุ่นตรงกลางนะคะ ก็คือรุ่น Long Range นะคะ แล้วก็รุ่นข้างบนสุดนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Performance คันนี้เลยค่ะ ลูกรักคนใหม่ของปาปานะคะ ซึ่งเดี๋ยวแจมเนี่ยจะมาพูดให้ฟังนะคะ ว่าแต่รุ่นทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ มีอะไรที่เหมือนกันและมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะเผื่อหลาย ๆ คนนะคะจะได้เอาไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ ว่าสนใจอยากจะซื้อคันไหนนะคะ มาลองใช้กันว่าคันไหนคุ้มสำหรับพี่ ๆ คนไหน หรือคุ้มสำหรับความชอบของใครยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับเจ้า Tesla Model 3 นะคะ ซึ่ง Tesla Model 3 เนี่ยมีด้วยกันถึง 3 รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นเริ่มต้นเลยก็เป็นรุ่น Standard นะคะ ซึ่งเป็นคันนี้เลยเป็นรุ่น Standard นะคะ รุ่นที่ 2 นะคะ เป็นรุ่นตรงกลางนะคะ ชื่อว่ารุ่น Long Range และรุ่นสุดท้ายนะคะก็คือคันนี้เลยค่ะ ลูกรัก Performance นะคะ ซึ่งทั้ง 3 รุ่นเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งรุ่นแรกเลยเอาเป็นความแตกต่างง่าย ๆนะคะ ตัว Standard เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับการใช้ในเมืองนะคะต่อ 1 วันนะคะ ซึ่งเรียกว่าความเร็วแล้วก็ เรียกว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็คือสำหรับการใช้เมืองนี้ก็ถือว่าโอเคเลย ในส่วนของ
Okay.
Long Range นะคะ ก็จะมีเรียกว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะอยู่ได้นานมากกว่าทุกรุ่นเลยนะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่เรียกว่าวิ่งได้ไกลที่สุดนะคะ แต่พละกำลังเนี่ยเขาก็จะมากกว่าตัว Standard นะคะ แต่จะไม่เท่า Performance นะคะ และส่วนรุ่นสุดท้ายนะคะก็คือรุ่น Performance นะคะ ซึ่งรุ่น Performance เนี่ยชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเลยก็คือความแรงเนี่ยเรียกว่าที่สุดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แต่ในส่วนของเรียกว่าการใช้งานแบตเตอรี่นะคะ ถามว่ามันจะน้อยกว่าตัว Long Range มากไหมบอกเลยว่าน้อยกว่าแต่ไม่มากนะคะ และในส่วนของตัวแบตเตอรี่ทั้ง 3 รุ่นนะคะ ซึ่งรุ่น Standard เนี่ยแบตเตอรี่ของเขาอยู่ที่ 54 กิโลวัตต์อาวนะคะ และในส่วนของตัว Long Range และ Performance นะคะ จะเท่ากันนะคะ อยู่ที่ 79.5 กิโลวัตต์อาวนะคะ และต่อไปนะคะคือระยะทางนะคะ ซึ่งตัว Standard เนี่ยระยะทางเขาวิ่งได้ 402 กิโลนะคะ และในส่วนของตัว Long Range นะคะ ซึ่งที่อย่างที่บอกไปนะคะว่าระยะทางของเขาเนี่ยจะวิ่งได้เยอะที่สุดนะคะ อยู่ที่ 518 กิโลนะคะ และในส่วนของ performance นะคะ จะอยู่ที่ 498 กิโลนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าตัว long range กับ performance เนี่ยถามว่าระยะทางอะ เรียกว่าห่างกันแค่นิดเดียวเองนะคะ และในส่วนของตัวขนาดมอเตอร์นะคะ ซึ่งตัว Standard เนี่ยจะอยู่ที่ 283 HP นะคะ และในส่วนของตัว long range นะคะ ของเราจะอยู่ที่ 252.1 HP นะคะ 197.1 HP ค่ะ และคันสุดท้ายนะคะ performance นะจะอยู่ที่ 283 HP นะคะ 197.1 HP ค่ะ และในส่วนของการขับเคลื่อนนะคะ ซึ่งตัว Standard เนี่ยจะเป็นตัวเดียวที่ขับเคลื่อนไม่เหมือนกับพี่ๆอีก 2 รุ่นนะคะ เพราะว่าตัว Standard ของเราเนี่ยจะขับเคลื่อนอยู่ที่ 2 ล้อหลังนะคะ และในส่วนของตัว Long Range และ Performance นะคะ จะขับเคลื่อน 4 ล้อหน้าหลังนะคะ และต่อไปนะคะก็คือความเร็ว ซึ่งความเร็วของตัว Standard อยู่เนี่ยจะอยู่ที่ 225 กิโลนะคะ และในส่วนของตัว Long Range เนี่ยจะอยู่ที่ 233.3 กิโลนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ performance นะคะ บอกเลยว่าความเร็วเขาเนี่ยสุดไปเลยนะคะ อยู่ที่ 261 กิโลค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็น0ถึง100นะคะ ซึ่ง0ถึง100 ของตัว Standard เนี่ยจะอยู่ที่ 5.6 วินะคะ และในตัวส่วนของตัว Long Range นะคะ จะอยู่ที่ 4.6 นะคะ ไหนเรามาลองลุ้นกันนะคะ ว่าตัว performance เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งตัว performance เนี่ยบอกเลยว่าอึ้งแน่นอนนะคะ 3.4 วินาทีค่ะ และในส่วนของออปชันนะคะของ Tesla Model 3 นะคะ ซึ่งภายนอกของเขาเนี่ยจะมีให้เลือกให้กันถึง 5 สีนะคะ ซึ่งสีขาวเนี่ยจะเรียกว่าเป็นสี standard นะคะ ซึ่งทั้ง 3 รุ่นเนี่ยถ้าเลือกสีขาวแล้วจะไม่มีการบวกเงินเพิ่มนะคะ แต่ถ้าในส่วนของตัวสีที่ 2 นะคะก็คือเป็นสีดำแล้วก็มีสีเทา แล้วก็จะมีเรียกว่าเป็นสีน้ำเงินนะคะ 3 สีนี้จะเป็นสีที่บวกเงินเหมือนเป็นสีที่เรียกว่าบวกเงินเพิ่มขึ้นมานะคะ และสีสุดท้ายนะคะ คือสีแดงจะเป็นสีที่บวกเงินเยอะที่สุดเลยค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของภายในนะคะ ซึ่งภายในของตัว Standard เนี่ยจะต่างกับพี่ๆเขาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตัว Standard เนี่ยจะมีภายในแค่สีเดียวเท่านั้นเป็นสีดำซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ แต่ในส่วนของตัว Long Range และ Performance นะคะ ภายในของเขาเนี่ยจะเลือกได้ถึง 2 สีนะคะ ซึ่งเป็นสีดำและสีขาวนะคะ สีดำอย่างเหมือนเดิมค่ะ เหมือนตัว Standard เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวในตัว Performance และ Long Range นะคะ จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ และในส่วนของล้อนะคะ ล้อทั้ง 3 รุ่นเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งล้อของตัว Standard และตัว Long Range เนี่ยจะให้มาเป็นล้อเท่ากันนะคะ คือล้อ 18 นิ้ว หน้าตาล้อเขาเนี่ยก็จะเรียกว่าเหมือนล้อกระทะนิดนึงนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบนะคะ สามารถติ๊กออปชันเปลี่ยนได้นะคะ ในตัว Standard และตัว Long Range นะคะ สามารถเลือกล้อเป็นล้อที่ 19 นิ้วได้นะคะ และลายล้อเนี่ยก็จะไม่ใช่เป็นลายล้อเหมือนล้อกระทะนะคะ และในส่วนของตัว performance นะคะ ล้อเนี่ยไม่มีออปชันให้เลือกนะคะ จะมาเป็นล้อแค่ 20 นิ้วล้อเดียวเลย ล้อ 20 นิ้วทรงล้อของเขาเนี่ยก็จะออกสปอร์ตหน่อยนะคะ และต่อไปนะคะเรามาดูกันในส่วนของภายนอกรอบรถกันคร่าวๆนะคะ ซึ่งภายนอกรอบรถเนี่ยเรียกได้ว่าตัว Standard เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวนะคะ ที่ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ในตัวของ Long Range และ Performance เนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้ และต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ ซึ่งสปอยเลอร์หลังเนี่ยพิเศษมากเลยจะมีเฉพาะในรุ่น Performance นะคะ แค่รุ่นเดียวนะคะ และในอย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นเรียกได้ว่าเบรกสีแดงนะคะ ซึ่งเบรกเนี้ย เบรกสีแดงบอกเลย แค่สีก็สปอร์ตแล้วนะคะ เดาไม่ยากเลย มีในรุ่น Performance เท่านั้นนะคะสำหรับเบรกสีแดง ซึ่งเบรกเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เลยจะทำให้เรียกว่ามีการเรียกว่าการเบรกของเขาเนี่ยดีขึ้นนะคะ เพราะว่าจะได้สอดคล้องกับสมรรถนะของรถที่เป็น performance นะคะ และในส่วนของภายในคร่าวๆเลยนะคะ ก็คือในตัวแป้นเหยียบเนี่ยของทั้ง 3 รุ่นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งในตัวของ Standard และ Long Range เนี่ยแป้นเหยียบของเขาจะเป็นเรียกว่า material เนี่ยจะเป็นธรรมดานะคะ แต่ในส่วนของตัว performance เนี่ยแป้นเหยียบของเขาเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในตัว ของเรียกว่าตัว Standard เนี่ยถ้าในอันนี้คงเป็นระบบที่ประเทศไทยไม่น่าจะค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะคะ ก็คือตัว heat seat นะคะ ซึ่งสามารถทำเรียกได้ว่าทำให้เบาะรถเนี่ยอุ่นขึ้นนะคะ ในอากาศที่หนาว ซึ่งบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ อาจจะไม่มีผลนะคะ แต่ถ้าในตัว heat seat เนี่ยเฉพาะตัว Standard เท่านั้นนะคะ ที่ไม่สามารถกดปรับตัว heat seat ได้ แต่ในตัว Long Range และ Performance สามารถกดปรับทางด้านจอข้างหน้านะคะ จะสามารถกดปรับตัว heat seat ได้ค่ะ และอีกที่สำคัญนะคะก็คือ track mode นะคะ หัวข้อของ track mode เนี่ย เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากรุ่นตัว performance รุ่นเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะมีตัว track mode นะคะ ซึ่งตัว track mode เนี่ยจะเป็น โหมดที่ช่วยควบคุมนะคะ เวลาเหมือนกับเราอะขับรถเร็วๆ ขับรถแรงๆ เพราะว่าสมรรถนะของรถของเขาเนี่ยค่อนข้างแรงนะคะ ก็จะต้องควบคู่ด้วยการ control ที่ดีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรียกว่าข้อเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง Tesla Model 3 ทั้ง 3 รุ่นนะคะ บอกเลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็เหมาะกับเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนาะว่าใครชอบขับในเมืองหรืออยากชอบรถที่วิ่งได้ไกล หรือว่าชอบความเร็วที่แรงสุดขั้วนะคะ ก็เลือกได้ตามความชอบได้เลยนะคะ แต่ละคันเนี่ยบอกเลยว่าเรียกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้กำลังมาเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครที่มองหารถที่เรียกว่าคุ้มค่าในอนาคตเนี่ยบอกเลยว่า Tesla เนี่ยเป็นหนึ่ง choice ที่น่าสนใจสุดๆเลย เพราะว่ารถของเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียค่าน้ำมัน
Okay.
ค่าถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องอะไรนะคะ ไม่มีเลยน้ำมันเนี่ยบอกเลยไม่เสียเสียแค่ค่าไฟนะคะ ซึ่ง เรียกได้ว่าอัตราการกินไฟของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยมากเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริง ๆ และในส่วนของเรื่องการ maintenance เนี่ยก็แทบไม่ต้อง maintenance เลยนะคะ เวลารถมีปัญหาอะไรสามารถดูได้ที่จอมอนิเตอร์ตรงกลางรถได้เลยนะคะ เขาจะขึ้นมาตลอดเลยว่ารถเป็นอะไรต้องอัปเดตอะไรไหม แต่ถ้ารถของเราเนี่ยต่อ Wi-Fi อยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าเขาจะจัดการตัวเองได้เลยนะคะในการอัปเดตตัวเองได้ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปคอยโอ้ยมีเวอร์ชั่นใหม่แล้วต้องอัพไหมไม่ต้องเลยค่ะ น้องเขาจัดการตัวเองได้เลยนะคะ เรามีหน้าที่แค่ขับรถและล้างรถเท่านั้นค่ะสำหรับเจ้าตัวเทสลานะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะคะสำหรับทางเลือกใหม่ในอนาคตนะคะ และอย่างที่บอกไปนะคะเจ้าเทสลา3คันนี้นะคะ แจมเนี่ยเปิดราคาให้เลยนะคะ ราคาพิเศษเลย ตัว Standard เนี่ยแจมเปิดราคาให้นะคะ อยู่ที่ 2.99 เท่านั้นนะคะ และในส่วนของตัว Long Range นะคะ บอกเลยว่าเปิดราคามาแค่ 3.65 เท่านั้นนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ Performance นะคะ เรียกได้ว่าสมรรถนะเนี่ย พุ่งทะยานเลยนะคะ เปิดราคาอยู่แค่ 3.99 เท่านั้นนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ ไม่ได้ถึงกับขั้นสูงเวอร์เกินไปนะคะ เมื่อเทียบกับความคุ้มค่าของรถที่เรียกได้ว่าได้ทั้งเทคโนโลยีและได้ทั้งเรียกได้ว่าประหยัดนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยเนี่ยบอกเลยว่าจำคิดว่าเป็นรถที่คุ้มค่าขับสบายนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยล้ำจริง ๆนะคะ แล้วยังไงนะคะ อย่างที่เห็นนะคะสองคันนี้จะมีชุดแต่งนะคะ ซึ่งชุดแต่งเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มนะคะ ทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งสะดวกสบายนะคะ ราคาชุดแต่งเนี่ยคันนี้จะแต่งคล้ายๆคันของคุณพ่อเลยนะคะ เรียกได้ว่าอาจจะเปลี่ยนไม่เหมือนกันแค่ลายล้อนะคะ แต่ดังอื่นเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกันหมดเลยนะคะ ราคาชุดแต่งครบเซตแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 700,000 เท่านั้นค่ะ ซึ่ง 700,000 เนี่ยพี่ๆเนี่ยจะได้ครบทั้งคันแบบนี้ไปเลยบอกเลยว่าหล่อไม่เหมือนใครนะคะขับไปแค่เป็นเทสลาเนี่ยคนก็ว้าวกันแล้ว เป็นเทสลาที่แต่งแล้วแบบแต่งจัดเต็มแบบดุมากๆขนาดนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆจริง ๆ ค่ะ ยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงแล้วฝากพี่ๆทุกคนฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้แจมด้วยนะคะ ยังไงแล้วคลิปหน้าจะมีอะไรพิเศษพิเศษนะคะ จะมาอัดคลิปให้ดูอีกนะคะ ติดตามได้ในคลิปต่อไป วันนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ